ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ชายคนหนึ่งมีเสื้ออยู่ ห้า ตัว เป็นเสื้อสีดำหนึ่งตัว สีขาว สี่ ตัว และมีกางเกงขายาว สี่ ตัว เป็นสีดำสองตัว สีขาว สอง ตัว ถ้าชายคนนี้แต่งตัวออกจากบ้านโดยไม่เจาะจง จงหาความน่าจะเป็นที่ชายคนนี้จะสวมเสื้อและกางเกงสีต่างกัน วิธีทำนะคะ แล้วก็ให้ S แทน ปริภูมิ ตัวอย่าง ของการทดลอง สุ่มนี้จะได้ เอ็น เอส เท่ากับมีเสื้อ ห้า ตัวเลือกมา หนึ่ง ตัวนะคะ แล้วก็กางเกง สี่ ตัวเลือกมา หนึ่ง ตัวนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า แฟกส่วน สี่ แฟก หนึ่ง แฟก คูณ สี่ แฟกส่วน สาม แฟก หนึ่ง แฟก นะคะ เท่ากับ ห้า คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบ ต่อไปเราก็ให้ E แทน เหตุการณ์ ที่ชายคนนี้ จะสวมเสื้อ และกางเกง สีต่างกัน เนื่องจากมีวิธีแต่งตัวโดยสวมเสื้อ และกางเกง สีเดียวกัน เสื้อ สีดำ และกางเกง สีดำ ก็จะเป็นเสื้อสีดำหนึ่งตัว แล้วก็กางเกงสีดำสองตัวนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง ดังนั้น เหตุการณ์ที่ชายคนนี้จะสวมเสื้อ และกางเกง สีต่างกัน ก็จะมีได้วิธีการแต่งตัวทั้งหมด ยี่สิบ แล้วก็ลบด้วยใส่สีเดียวกันนะคะ ก็จะเหลือ สิบแปด วิธี นั่นคือ N E เท่ากับ สิบแปด เราก็จะได้ พี อี เท่ากับ สิบแปด ส่วน ยี่สิบ เท่ากับ เก้า ส่วน สิบ ดังนั้น ความน่าจะเป็น ที่ชายคนนี้ จะสวมเสื้อ และกางเกง สีต่างกัน เท่ากับ เก้า ส่วน สิบ